ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Toyota Hilux Vigo Champ
กลับสู่เบรกที่สองของแชมป์จัดไปแล้ว
คุณผู้ชมครับนี่คือจุดสตาร์ทนะฮะ
ค่ะ อ่า
ซึ่งวันนี้จะถือว่าเป็นช็อตเด็ดเป็นไฮไลท์ของรายการเลยก็ว่าได้เพราะวันนี้เราลงมาแบบติดชิดขอบ
ค่ะ ใช่แล้ว
แนบกับสนามเลยทีเดียวคุณวิว
อันนี้เป็นจุดปล่อยตัวนักแข่งเลยนะพี่แชมป์ที่ระดับโลกจะมาอยู่ตรงนี้กันอ่า
ครับผม แต่เขาจะมาเพราะอะไรและเขาคนนั้นเป็นใครสองนักบิดที่ดังที่สุดในโลกที่มาที่ประเทศไทยกับอีเวนต์ของมอเตอร์สปอร์ตที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดคุณวิวครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ต้องแทรกนิดนึงว่าสุภาพบุรุษห้ามพลาดนะคะจะบอกว่าพริตตี้ที่นี่สวยมากของยามาฮ่าเนี่ย
อ่า
<laughs> วิวเป็นนางงามยังยอมเลยค่ะสวยจริง
ฉะนั้นพริตตี้สวยรถเท่
ค่ะ
นักบิดขั้นเทพ
หล่อด้วยเออ
ทั้งหมดนี้เราจัดไป
จัดไป
คุณผู้ชมครับนี่คืออีเวนต์กีฬาสุดยิ่งใหญ่ที่ทางยามาฮ่าร่วมกับบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจัดไปเชิญนักบิดระดับโลกอย่างวาเลนติโน รอสซี่ ฮอร์เก้ ลอเรนโซ พอล เอสกาปาโรและแบรดเลย์ สมิธ
Yamaha Jud Pai.
มาแว้นกันในประเทศไทยครับในงาน Yamaha World Ultimate Racing ซึ่งในงานนี้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของทาง Yamaha นั่นก็คือ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม และ Yamaha Exciter นอกจาก สี่ นักบิดระดับโลกแล้ว ยังมีอีก สอง นักบิดไทย นั่นก็คือเดชาไกรศาสตร์และเฉลิมพลผลไม้ แชมป์และรองแชมป์จากรายการ All Japan โดยในงานนี้มีแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตครับให้ความสนใจกันมาเพียบ มาร่วมเข้าชมการเปิดตัวเกือบ สองหมื่น คน และยังมีบรรดาสาวสวยมาร่วมสร้างสีสันอยู่ข้างสนามและทำให้บรรยากาศครับในงานนี้คึกคักอีกด้วยเห็นแล้วครับผมบอกตรงๆว่าเสียดายอดไปอีกแล้วโจเอ้ย มาถึงช่วงไฮไลท์สำคัญของงานครับหลังจากการเปิดตัวรถกันไปแล้วได้เวลาที่หกนักบิดจะมาประลองความเร็วกันจับตาดูไว้ให้ดีนะฮะ และผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกก็คือวาเลนติโน รอสซี่เจ้าของฉายาคุณหมอมอไซค์จากอิตาลี แต่คนที่เข้าที่สองนี่สิครับเซอร์ไพรส์สุดๆซึ่งแซงไปแบบอึ้งกันทั้งสนามนั่นก็คือเดชาไกรศาสตร์สุดยอดนักบิดจากประเทศไทยนี่เอง แม่เห็นแบบนี้ผมว่าอีกไม่นานครับเราคงได้เห็นคนไทยไปแข่งมอเตอร์ไซค์ระดับโลกได้แบบสบายๆเลยล่ะครับ
แชมป์จัดไป
ในช่วงกลางคืนยังมีคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับที่มาพร้อมกับเหล่าศิลปินมาสร้างความมันส์กันแบบจัดเต็มอีกด้วยทั้งโจ๊กโซคู ดาเอนโดรฟินขวัญใจน้องวิล และปิดท้ายด้วย Silly Fools ซิ่ง สนุก มันส์ครบทุกอารมณ์ ใครที่มางานนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆ
Yamaha Senpai.
คุณผู้ชมครับวันนี้สุดพิเศษ Exclusive Interview นะครับ วันนี้ผมตั้งชื่อช่วงว่า สาม แชมป์นะคุณผู้ชมฮะ I met you in Spain. I already talked to you about your concentration.